มาดูปลากระโดด เห็นลม ถูกไหม อ่ะ มือ
แห้งหมดแล้ว นี่เงียบเจียดเงียบสโน นั่นน่ะ
อืม
ยังไม่ลงมั่งป่า
โบ
มันไม่ค่อยลงหรอก
มันไม่ลงเราไม่ได้เปิดปิด
มันรอ
มี
กันไว้ก่อน
มีแต่ปลาขึ้น
อืม
รอลม
ปิดไว้ก่อน ไอ้ตัวนี้
บ้านแถวนี้ไม่ชอบสังเกตเลยตาจำตายจนบ่เหม็นถึงจะไอ้นี่ไปจ่ายผู้สูงอายุถึงจะรู้
ฮะ
จำ
ตายตอนไหน
ตายตอนไหนไม่รู้คนเหม็นน่ะนะตานากว่าเหม็นได้สองวันสามวันตานาคเหม็นแต่หาศพไม่เจอหาไอ้อะไรซากไม่เจอแกไปนั่น
ตายที่บ้านน่ะ ที่ตายที่ไหน
ในบ้านแหละ
อ๋อ
ไอ้นั่นไปจ่ายผู้สูงอายุเพิ่งจะ
อ๋อ
เพิ่งจะเห็น
มีเต่า มีเต่าตัวเดียว มีอะไรถูกแล้ว โคตรได้สี่ห้าตัว อืม
เอาเตาออก
เนี่ยเต่า
ปล่อย โอ้หนู
ปลาสี่ห้าตัว อืม กระโดด อืม
ตายในบ้านแกนะ
ตายนั่นนั่นแหละในบ้าน
โอ้ถ้าไม่ไม่ใจสูงอายุ
ถ้าไม่ใจสูงอายุนี่
สงสัยไม่รู้เนาะ
ไม่รู้หรอก
อืม
ขนาดได้กินหลายวันแล้วยังไม่รู้เรื่องกันเลยดูอ่ะ
ตาแกหายประมาณกี่วัน
ไม่รู้จนเหม็นนะเนาะ
อืม
แล้วนางได้กิน
ลูกตือ
ได้กินมาสอง
ต้องเล
เออ
วันแล้ว
งก็ต้อง
เล่งเต้า
เออ
นาคพูดว่าวันนั้นวันนั้นกูก็เฮ้กูก็ได้กินแต่กูหาไม่เจอไม่รู้อะไรตายเนาะ
อืม
ใครว่า
น้องนาค
อืม
ได้กินสองสามวันเหม็นอะไรไม่รู้เนาะ
ถ้าเหม็นแล้วประมาณเกือบอาทิตย์ละมั้ง
เออ ก็ไม่มีลูกมีหลานในแกลูกหลานให้ไปหา
ลูกหลานก็อยู่
นกทองไหมเนี่ย
บ้านแม่เขา
นกทองไหม
แม่เขาโน
อืม
เด้งโอย
นกทองจุกปะ อืม ไรอีก อืม เมนเนี่ย อืม อืม ตรีมตรปรี
นี่กันตรึงสระปริงกันตรึงมาเดงเรไว้จริง พอแต่ธรรมดาลูกตะหุ่นเขาโยโมเต
สกูร
โยโมตะปี
สกูรกันตรีมโตปริงหรือกันตรีมโตปริงกันตรีมโตปริง
โอ้ได้เยอะเหมือนกันพอได้กิน
มันแต่ ห้าตัว สามสี่ตัวอันเมาได้
โอ้สามสี่ตัวโอ้ยหนูของเกรนเกรนนะ
แน่ หน้าวัดอุจจาระ
นออีน่าทางมัน
นั่งจอใส่หน้า
นี่หาการกลงหนูฟังก็
เอานี่ ปลายหนึ่งมัน นุ่มเรือเลยกุ๊กเลย อืม โอ้
หัวเขาไม่ค่อยดี ลงขึ้นยาก ดูสิข้าว ในสวน
ข้าวแห้งเร็ว
น้ำแห้ง
เดิน เมงทมทมแล้ว
ดูปลา
อ่ะจับท้อง นี่อ่อนๆแล้ว อันนี้นึกเลยนะ
เลงเต้า
เจ้านึก
แต่ตัวงาปูเงือบ ตัวสระ โอนไตรไกรตูเลงนู้นเฮ้ย
ก้นตัว
เลงดิเฮ้ย
นี่นะทำไหมมัน
อืม ตัดมุย โน
โอ้ยก็โดย
เต้มันเคลียร์กัน
อืม กรันเร่ง
เลงเต้าตุ้ย
น่าไตรไหมบัดตาดอล
แต่ทม
วัดเกิด แต่เซนเตอร์ตำเองรุยคลุน อืมปิดได้ต้องเตอะนะ เละหมด
โอ้ยเราจะนั่งไปอยู่ในเรียกดักนี่
อืม มันแสงอ่ะกัน บ้านหมดตหมด
ได้ประมาณโลหนึ่ง ใส่ไว้โต ตาเอ้ยกูนหมู มือเสรมือซูน ปูหัวเนาร้อย มันเนาเตตบัดฮะ อาจจะเมียนโกนเมียนเจ้าเนาคละ จริงเกียเด้งเร่ให้มือตะเฮย
อืม จะให้มัน
นอมันจางตุก นุกเซจางน้องเดิม คลายคลิ้ง ลือกิทาพายุนโยน ลำเลือเด้งอุอ่ะเด้งจวบอ่ะจวบใหญ่นั่น ตึกตะเคยกรอยร้อย แต่จำหน่อยนะเม็ดหน่อยแน่ที่หน่อยนะ
มันตัวไหนนะ
เตเม็ดหน่อยนังรัก ชนประธานในแน่ร้อย
นี่
หรือหนูตรา ผักผักลังงบ อืม
โจลผมว่าก็เบียโจลมาวัน
อืม
หนึ่งกิโลห้ากิโล
อาจจะดัลละ มากะโลกวิวก็เม็นไตละ